สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับTAN WEARTOWORKSTYLE นะคะ คลิปนี้ก็เป็น What is in my bag ค่ะ เนื่องจากแตนได้กระเป๋าใบใหม่มาแตนก็เลยอยากจะมาทำ What is in my bag เป็นแบบรีวิวเบาๆให้เพื่อนๆดูกันเนาะว่ากระเป๋ามันเป็นยังไงมันใช้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Tory Burch นะคะ Tory Burch เนี่ยเป็นแบรนด์ของอเมริกาที่ส่งตรงมาจากนิวยอร์กเลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่แบบมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะคะ แล้วก็ดูแบบแบรนด์ดูเรียบหรูนะคะสำหรับรุ่นที่แตนจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Gemini Link นะคะ หรือเรียกว่า Gemini Link ก็ได้ มันจะเป็นทรง tote bag นะคะ เขาจะมีหลายสีมากเลย สีดำ สีน้ำเงิน สีแดงส้มนะคะ สีเขียว แล้วก็สีเทานะ ส่วนสีที่แตนเลือกมานะคะแตนเลือกเป็นสีเทามา เนื่องจากว่าแตนว่ามันเหมาะใส่ไปทำงานอะไรเงี้ย มันจะได้เลือกชุดเข้ากับชุดได้ง่ายนะคะ ใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเบามากๆ คือมันมีความใหญ่ มีความเบา แต่ว่าแบบมันดูแข็งแรงทนทานมากเลย ก็ในกระเป๋าเนี่ยก็คือเวลาซื้อมานะคะ เขาก็จะมีกระเป๋าเป็นถุงใบใหญ่แบบนี้มาให้นะคะ ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีเป็น dust bag นะคะ dust bag ก็คือเป็นกระเป๋าที่แบบว่าเอาไว้ใส่เวลาที่เราไม่ได้ถือกระเป๋า แล้วก็จะได้เก็บไว้ฝุ่นจะได้ไม่เกาะเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เนี่ยแตนพกอะไรในกระเป๋าบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในกระเป๋าเนี่ยมันก็จะเป็นช่องใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มันจะมีช่องข้างๆนะคะ ที่สามารถเอาไว้แบบใส่พวกบัตรใส่มือถืออะไรได้นะคะแล้วช่องข้างๆเนี่ยก็คือแตนจะเอาไว้ใส่พวกมือถือนะคะ ก็มือถือเลย อันนี้ก็ยังคงเป็นเคสตัวเดิมนะคะ หลายคนมีถามว่าแบบอยากดูเคสอันนี้คือแตนอะไม่ได้ทำเป็นวิดีโอนะคะ แต่แตนทำลงในบล็อกของแตนนะ เดี๋ยวแตนจะลิงก์เอาไว้ในบล็อกข้างล่างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่แตนเอาไว้ในช่องข้างๆนะคะ ก็คือจะเป็นที่ใส่พวกบัตรต่างๆ อันนี้มันจะมีพวกบัตรเข้าออฟฟิศนะคะ บัตร BTS อะไรอย่างเงี้ย แตนก็จะใส่ไว้ข้างๆ เพราะว่ามันจะได้หยิบง่ายนะคะ แล้วก็ช่องข้างๆเนี่ยมันใหญ่มาก ซึ่งสามารถใส่ได้มากกว่าโทรศัพท์มือถือ และใส่ได้มากกว่าแค่ที่ใส่บัตรอันนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูชิ้นใหญ่ๆก่อนนะคะ ก็คือบางทีแตนไปพบลูกค้าแตนจะใส่รองเท้าส้นสูง แต่ว่าต้องไปขึ้น BTS ต่ออะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนรองเท้านะคะ แตนก็พกรองเท้า spare เอาไว้ด้วย1คู่นะคะ ก็จะเป็นรองเท้า ที่เป็นรองเท้าทรงบัลเล่นะเพื่อความสะดวกสบายในการเดินนะคะแต่ว่ายังคงสวยเก๋ด้วยลายเสืออย่างนี้อันนี้เป็นรองเท้านะคะของยี่ห้อ เอกลักษณ์ชูสนะคะแต่มีรองเท้าของเขาประมาณ3คู่ได้ซึ่งเป็นทรงนี้แต่รู้สึกว่ามันทนทานแล้วก็ใส่สบายเป็นหนังแท้นะคะแต่ว่าแตนจะใส่ไว้ในถุงเนื่องจากว่ามันจะได้ไม่เลอะกระเป๋าเนาะแล้วก็ไม่เลอะอันอื่นด้วยนะคะแล้วมันก็แบบเก็บง่ายสะดวกอะไรเงี้ยต่อไปก็คือจะเป็นกระเป๋าเยินมากอันนี้เป็นกระเป๋าที่แตนเอาไว้ใส่พวก ชุดออกกำลังกายนะคะเพราะว่าแตนต้องไปออกกำลังกายอยู่แล้วตอนเย็นนะแตนก็จะพกเอาไว้ในนี้ก็จะมีพวกแบบเสื้อผ้าชุดออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไว้ในนี้นะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าแตนจะต้องพกไปทำงานอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นแล็ปท็อปคือใส่แล็ปท็อปได้แบบสบายมากนะคะอันนี้คือแล็ปท็อปของแตนเนี่ยไซส์13 นิ้วนะคะใส่แล็ปท็อปได้สบายๆแล้วก็ยังเหลือที่ข้างในเยอะแยะด้วยนะคะเคสอันนี้นะคะเป็นของ Sephora ชอบมากเลยอะแล้วมันนิ่มด้วยนะต่อมาก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะแต่ว่าก็คือในกระเป๋าเนี่ยส่วนใหญ่แตนจะพกกระเป๋าเป็นแบบกระเป๋าเล็กๆอีกเริ่มกันก่อนที่สมุดโน้ตนะคะก็สมุดโน้ตจะเห็นทุก What's in my bag แตนจะมีสมุดโน้ตอยู่ในกระเป๋าเพราะว่าแตนเป็นคนที่ชอบจดมากแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวกวิดีโอหรือว่างานที่แตนทำอะไรเงี้ยนะคะปริ้นรูปออกมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างเงี้ยนะคะมันจะได้แบบง่ายๆเนาะก็อันนี้เป็นสมุดที่แตนใช้จดเวลาทำงานจริงๆ ก็จะมีแว่นตานะคะอันนี้เป็นของ Ray-Ban นะคะเป็น Round Metal นะอันนี้แตนเพิ่งซื้อมาไม่นานแล้วก็ใส่ทุกวันใส่ตลอดชอบมาก อันนี้มันจะมีทั้งหมดก็คือเป็น 50 mm กับ 53 mm แต่ว่าที่แตนใส่นี้เป็นรุ่น 50 นะคะแต่ว่ามันก็พอดีแล้วนะสวยอ่ะคือเป็นรุ่นที่อยากได้มากแล้วก็ได้มาครอบครองแล้วนะคะดีใจสุดๆเรามาต่อกันนะคะก็จะมีเป็นสายชาร์จโทรศัพท์นะคะต้องพกไว้ตลอดแตนจะไม่ค่อยชอบพก power bank นะคะแตนจะพกเป็นอันนี้เลยเพราะว่าเหมือนโทรศัพท์แตนซัมซุงอะเวลาใช้ power bank คือเวลาชาร์จมันจะขึ้นน้อยมากแต่ว่าถ้าเกิดใช้สายชาร์จอันนี้นะคะเป็นแบบ fast charge อย่างเงี้ยจะชาร์จเร็วมากก็คือแตนจะพกเป็นสายแบบสายชาร์จไว้เลยแล้วก็หูฟังนะคะอันนี้ต้องพกมากเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเนี่ยสำคัญที่สุดเลยแตนต้องแบบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาออกกำลังกายเงี้ยเพราะฉะนั้นหูฟังสำคัญมากต่อมาก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็เหมือนเดิมยังใช้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าน่าจะต้องเริ่มซื้อใหม่แล้วเพราะมันเริ่มเยินมากแล้วนะคะอันนี้เป็นของ Topshop ที่หลายๆคนถามแตนมากว่าแบบซื้อที่ไหนคือตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะแตนซื้อตอนมันลดราคานานมากแล้วก็ทนแล้วก็แบบใส่เงินอะไรเงี้ยแตนจะชอบพกกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆนะไม่ค่อยได้พกใบใหญ่นะคะโอเคก็ มีกุญแจบ้านด้วยนะคะ อันนี้กุญแจหลาย ๆ อย่างรวม ๆ กันอยู่ในนี้ เรามาดูกระเป๋าอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นกระเป๋าที่แตนเอาไว้ใส่พวกแบบเอกสารสำคัญนี้เป็นของ Caris นะคะ กระเป๋าสีสันมากแตนจะใส่ไว้พวกเอาไว้ใส่นะคะ พวกสมุดบัญชี สมุดธนาคารนะคะ แล้วก็มีปากกา มีเอกสารต่างๆ ที่เป็นแบบใบเสร็จหรืออะไรเงี้ยนะคะแตนก็จะใส่เอาไว้ในนี้ เพราะว่ามันเก็บให้มันเป็นที่เป็นทางเนาะก็สะดวกดีนะคะ มาที่กระเป๋าใบสุดท้ายค่ะ กระเป๋าใบนี้นะก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางที่แตนจะเอาไว้ใส่แบบพวกเครื่องสำอางต่างๆ เอาไว้touch up อะไรเงี้ยนะคะ ก็ใบนี้เป็นของคลินิกนะคะ ลายสวยมาก เรามาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้หลายคนน่าจะแบบสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเนาะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อย touch up ระหว่างวัน ถ้าไม่ต้องไปงานจริง ๆ ปกติคือจะไม่มีการลงแป้งหรืออะไรทั้งสิ้น แต่ว่าจะต้องพกเอาไว้นะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยอยู่ดีแบบเฮ้ยต้องไปข้างนอกหรือว่าต้องไปงานต่ออะไรเงี้ย แต่ก็จะเอาพกส่วนใหญ่ในนี้ที่เยอะก็คือจะเป็นลิปสติก ให้ดูกันก่อนเลย ก็จะมีแว่นตา อันนี้เป็นแว่นสายตานะคะ ตอนนี้แตนใส่คอนแทคเลนส์อยู่ สายตาแตนสั้น 200 ก็อันนี้เป็นแว่น ก็คือที่พกแว่นตาเอาไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าบางทีอย่างเงี้ยเวลาคอนแทคเลนส์เราแบบเกิดอาการระคายเคืองหรืออะไรเงี้ย ก็เลยจะได้มีแว่นใส่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่แว่นนี่เหมือนตาบอดเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นแป้ง ก็อันนี้เป็น cushion นะคะ เป็นของ Lancôme นะแตนได้ไปงานมา อันนี้เป็น cushion นะคะ Blanc Expert Cushion High Coverage นะคะ ก็มี SPF 50 PA 3บวกเลยแตนใช้เป็น O02 นะคะ จะออกเหลืองๆหน่อย อันนี้คือแตนว่ามันแบบค่อนข้างจะปกปิดพอสมควร แล้วที่สำคัญเป็น cushion ที่เติมระหว่างวันได้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเดี๋ยวนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบเป็นฟองน้ำนะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนตะข่ายตะข่าย อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ แต่ว่าที่หน้าแตนวันนี้ก็คือแตนก็ใช้ cushion ตัวนี้ ปกปิดพอสมควรแล้วก็แบบ หน้าเด้งดี แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะ ที่แตนใช้ก็คือจะเป็นแป้งของโชว์ที่แตนพกเอาไว้ก็คือว่าอันเนี้ยมันจะใช้แบบเอาไว้ซับหน้าได้นะคะ ระหว่างวันอะไรเงี้ยโอเคนะ มีแบบทางแป้งฝุ่น บางทีเราลง cushion หรือว่าบางทีเราไม่ได้ลง cushion เราก็จะแบบว่าแค่ใช้แป้งอันนี้อย่างเดียวนะคะ ก็ใช้ได้เนาะต่อไปแตนเป็นคนชอบน้ำหอมมาก เพราะฉะนั้นในกระเป๋าแตนจะมีแบบเป็นน้ำหอมไซส์แบบว่า travel size นะคะ เป็นไซส์มินิพกเอาไว้นะ อันนี้เป็นของ Versace นะคะ อันนี้แตนซื้อใน Sephora ส่วนอันนี้ของ Chloe ค่ะ Love Story อันนี้แตนซื้อที่Union Mall ไม่ใช่ ซื้อที่ Terminal 21 นะคะ มันจะเป็นร้านที่แบบที่มันชอบขายพวกน้ำหอมขวดเล็กๆ อะไรเงี้ยนะคะ ก็ชอบพก ต่อมานะคะ อย่างที่บอกว่าแตนเป็นคนที่ลิปสติกอยู่ในกระเป๋าค่อนข้างที่จะแบบหลายแท่งมาก เพราะแตนรู้สึกว่าบางทีเนี่ยไม่ได้แบบแต่งหน้าอะไรเงี้ย บางทีต้องไปงานอะไรเงี้ย แต่แตนชอบพกลิปสติกสีเข้มๆนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบออกสีแดงๆ สีเข้มๆ ที่แตนทาวันนี้นะคะ อันนี้เป็นของโชว์นะ ชื่อว่า Red Divine นะคะ เป็น Silky Matte Liquid Lipstick นะ ก็สีสวยเนาะ อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นสีคล้ายๆกัน คือมันจะอยู่ในนี้กระเป๋าแตนจะแบบพกมีแต่แบบสีแดง สีแดงเข้มอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นของ Color Pop ชื่อสีว่า Lost นะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้อาจจะแบบออกแดงแบบแดงสดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้จะเป็นสีออกแบบนูดหน่อยดูแบบธรรมชาติขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังคงมีสีออกแบบนูดนูดส้มๆนะคะ อันนี้เป็นของ 3CE ค่ะ สไตล์นันดาที่เป็นรุ่นของ Lily May Mac นะ ชื่อสีว่า Hold On นะคะ ก็มันจะเป็นสีประมาณนี้ แต่เนื้ออันนี้มันดีนะคะ มันไม่ได้ matte แบบว่าตันเคยไปลองที่เป็นรุ่นปกติอะค่อนข้างที่จะแบบ matte มาก แต่อันนี้ทาลงไปแล้วมันไม่ matte อยู่ระหว่างวันแบบโอเคมากเลย แล้วก็สีแบบสีสวยมาก ต่อมา ก็จะมีที่ปัดแก้มนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยได้ปัดอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าตันจะพกเอาไว้กันไว้ก่อน เวลาไม่พกก็จะใช้ เวลาพกก็ไม่ใช้อะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะพกเอาไว้เลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กนะคะ เป็นที่ปัดแก้มเนาะ แล้วก็มีแปรงด้วย แปรงอันนี้เบามาก อันนี้เป็นของ Lolix นะคะ ก็เป็นแปรงแบบเอาไว้ปัดแก้ม อันนี้มันจะออกมีแบบ shimmer เล็กๆนะ มันก็จะแบบเพิ่มสีที่หน้าได้โอเคมากเลย ก็มีอะไรอีก ลิปมันนะคะ ลิปมันปกติที่แตนใช้ประจำ แล้วก็มีอันนี้เป็นกาวติดขนตาปลอม คือที่แตนพกกาวติดขนตาปลอมไว้เนี่ยแตนจะมีที่บ้าน1อันนะคะ แล้วก็มีที่อยู่ในกระเป๋า1อัน คือบางทีเราติดขนตาปลอมไปเนี่ย แล้วเราก็อาจจะมีการหลุดเด้งระหว่างวันนั้นก็เลยพกไว้ในกระเป๋าสักอันหนึ่งเลยอะไรเงี้ย เพื่อจะได้ไม่ลืมเลยติดไม่ติดก็พกเอาไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีอันนี้เบเนทินนะคะ อันนี้เป็นแบบไซส์เล็กแต่ไม่ชอบพกไซส์ใหญ่ๆอ่ะมันหนักกระเป๋า ก็จะพกไซส์เล็กไว้ คือเนื่องจากบางทีแตนเล่นฟิตเนสเสร็จแตนอาบน้ำแล้วอย่างเงี้ย ก็คือน่าจะแบบอาจจะไม่ได้มีสีแตนก็จะเอาเนี้ยทาที่ปากหรือว่าทา ก็คือจะเอาเนี้ยนะคะทาปากหรือว่าทาแก้มอะไรเงี้ยให้มันดูมีสีสันที่แบบเป็นธรรมชาติขึ้นมาเนาะแล้วก็ชอบพกไว้แต่ว่ามันธรรมชาติดีอะแล้วก็หนังยางรัดผม หมดแล้ว นี่ก็เป็นของที่แตนพกนะคะ คือไม่ค่อยได้พกแบบเครื่องสำอางเยอะนะจริงๆอะคือจะพกที่แบบใช้จริงๆนะคะ แล้วก็ประมาณนี้แค่นี้ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของที่แตนพกไว้ในกระเป๋านะ นี่ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว เห็นไหมว่ามันจุมากจริงๆอะมันพกของได้เยอะมาก แล้วก็คือเนี่ยระหว่างอันนี้คือไม่มีของคือกระเป๋าแบบเบามากเลยนะคะ ถือได้สะดวก ก็นะแตนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แต่รู้สึกว่าWhat is in my bag เป็นวิดีโอที่ค่อนข้างจะแบบฮิต แล้วก็เพื่อนๆชอบเพราะว่ามันเหมือนเรามารีวิวกระเป๋าก็เป็นเหมือนรีวิวเล็กๆเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็คือแตนถูกใจแล้วก็เวลาแตนใช้กระเป๋าใบไหนแตนจะชอบติดใช้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็เป็นใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็ยังไงแตนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ เขามีช็อปนะคะที่สยามพารากอน ที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ถ้าสนใจเนาะเดี๋ยวพวกรายละเอียดของกระเป๋าหรือว่าที่ซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแตนจะใส่ไว้ใน description box นะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวแตนมาตอบนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืม subscribe กันเนาะไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอแตนกันเยอะๆนะคะ ยังไงวันนี้แตนลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบนะจ๊ะไปละค่ะบ๊ายบาย อันนี้นะคะตันก็มาอยู่ที่มิลาเซียร่านะคะ ที่เขาใหญ่